อันนี้เรานักช็อป คุณแม่ซื้ออะไร ฮะ
ทองหยอด ซื้อทอง
ซื้อทอง มีปัญญาซื้อได้แค่ทองเนี่ยนะ
อันนี้
ทองหยิบทองหยอด
อันเอา
ทองอื่นเราซื้อไม่ได้
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวซื้อขนม แม่เอาไปทำอะไรครับ ไหว้เหรอ
ใส่บาตรเวลาเข้านั่น
ใส่บาตรใส่อย่างนี้ได้เหรอแม่ พระไม่ฉันแล้วนะ แม่เอาขนมเอาอย่างอื่นเป็นประโยชน์กว่าไหม
อันนี้ก็ไปให้ปู่ให้ย่าตายาย อ๋อ ที่ตายไปแล้วหรือยังไม่ตายก็ให้
ตายเขาเคี้ยวได้ด้วยเหรอ อันนี้ที่ชัยภูมิ
พอแล้วค่ะ
วันนี้ที่บอกว่าน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้หายแล้วชัยภูมิหายแล้วเนี่ย ไปทางเจ้าพ่อพญาแลก็หายแล้วครับ
เรา ไม่ขาด